สวัสดีค่ะ ขอกรี๊ดได้ไหมคะ วันนี้มีผู้ชายมาคลินิกหล่อมาก
ใช่
นะคะ ใครนะคะที่กำลังหารีวิวนะคะ ในการศัลยกรรมจมูกแบบ open ของคุณผู้ชายแล้วก็เสริมคาง
ใช่ค่ะ
นะคะทำไปพร้อมกันเลย หรือว่าแฟนสาวกำลังหาที่แบบเสริมหล่อให้แฟนหนุ่มอะไรอย่างนี้ มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เป็นการทำจมูกนะคะ การแก้ไขจมูกปรับโครงสร้างโดยใช้กระดูกซี่โครงตัวเองนะคะ แล้วก็เสริมคางแบบเหลาพิเศษรับกับรูปหน้า
ใช่ค่ะครบสิบสี่วันแล้ว
เรียกว่า แฮชแท็กลูกชายหมอกัน
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าหล่อหน้าเปลี่ยนมากๆนะคะ
นะคะ หน้าเปลี่ยนมากๆนะคะ เปลี่ยนจริงๆ เพราะว่าตอนนี้คือมองเห็นสัดส่วนของใบหน้านี่คือทรงของผู้ชายเนี่ย คุณหมอกันจะออกแบบแตกต่างจากผู้หญิงอย่างชัดเจนนะคะ หล่อคมเข้ม ปลายมีความแบบงุ้มนิดนึง เพราะว่าผู้ชายเนี่ยจมูกโหงวเฮ้งต้องเป็นจมูกสิง
ใช่ค่ะ
เพราะทำแล้วนอกจากหล่อแล้วเนี่ยต้องรวยด้วยนะคะอ่าตอนนี้นะคะรอคนเข้าชมสักครู่หนึ่ง ใครเป็นแฟนคลับนะคะ คุณหมอกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ทรงสวยมากๆเลย
อ่าคนเข้าชมรัวมากตอนนี้
อ่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราเทียบกันเลยนะคะว่าก่อนทำเป็นอย่างไร นี่นะคะ อันนี้มิติหน้าของพี่เจมส์นะคะ ถ้าปัญหาก่อนทำเนี่ย จมูกอะเคยทำมาแล้ว พี่เจมส์เคยทำจมูกแบบไหนมาก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ใคร
อุ้ยเขาแกล้งตัวเองอะ <laughs> พี่เจมส์พี่เจมส์ทำทำจมูกมากี่ครั้งแล้วคะ
คือหล่อขึ้นเยอะมาก
เอออันนี้ครั้งหนึ่งครั้งเดียวครับ
ครั้งหนึ่งเนาะ โอเค แต่ว่าทำแบบใช้หลังหูมาแล้ว
ใช้หลังหูแบบธรรมดาซิลิโคน
ธรรมดาเนาะ แต่คางไม่เคยทำอะไรเลย
ไม่เคยเลยครับแบบนี้ virgin ครั้งแรก
ไม่เคยเลย อืม virgin เลย
ใช่ครับ
อืม
นะคะ ปัญหาหน้าของพี่เจมส์ตอนแรกเนี่ยที่คิดว่าแบบฉันต้องทำละ มันคืออะไรคะพี่
แกนกลางจมูกของมันคด ถ้าถ้าเป็นแบบเทคนิคธรรมดามันมันไม่ตอบโจทย์ เพราะว่ามันต้อง
ค่ะ
มันต้องใช้ซี่โครงตัวเองมา
แชทแชท เอาเสื้อฟ้าให้หมอใส่
ทำให้กระดูกแกนกลางมัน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 ตรงก็เลยต้องใช้กระดูกแกนกลางซี่โครงมาให้มัน
ซี่โครง อืม
ถ้าใช้ซิลิโคนธรรมดามันก็กดทับ ทีนี้พอกดทับปุ๊บรูมันก็จะจะจะยิ่งเอียงขึ้นไปอีกเวลาถ่ายหน้าเสยมันก็จะเอียง
เบี้ยวอีก อืม ขอดูรูปหน้าตรงก่อนทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่เจมส์ใครอะ
คือหน้าเปลี่ยนมากจริงๆนะคะ
ใครอะของจริงนะคะ
ใครอะอ๋อ ปีกก็จะกว้างด้วย แล้วก็มองหน้าตรงเนี่ย เห็นรูจมูกชัดเจนเลย
อ่าคุณหมอ
นะคะ
คุณหมอมาพอดีเลย
เห็นเห็นเงาคุณหมอกันละ เรียนเชิญคุณหมอเลยดีกว่า คุณหมอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จำจำกันได้ไหมคะเนี่ยนี่เคนภูมิภูมินะคะ
ครับ
หล่อมากเลย
หล่อมากจริงๆครับ
เคสนี้เห็นได้ข่าวว่าตอนผ่าตัดคุณหมอถึงกับกุมขมับเลย
ใช่ยากมากจริงๆน่าจะเป็นเคสแกนกลางที่ยากที่สุดตั้งแต่เคย
ยากยังไงคะคุณหมอ
อืม
ทำมาเลย
ยินดีด้วยนะคะ
มันคดมันคดแกนกลางคด
สามพันกว่าคน จริงๆคือคือคือแกนกลางคดเพราะว่าเป็นคดเป็นรูปตัว S นะครับแล้วก็
ค่ะ
ใช่
เป็น S ทั้งแนวแนวต้องแนวตั้งแนวนอนเลยแล้วก็ข้างบนอ่ะคดเป็น S S S หนึ่งข้างล่างเคสเป็น S กลับกันเนาะแล้วก็
ค่ะ
ใช่
แกนกลางหนามากช่วงที่มันหนาที่สุดเนี่ยกว้างถึง สามจุดห้า เซนคือหนามากปกติแกนกลางคนปกติจะหนาสุดประมาณ หนึ่งจุดห้า ไม่ค่อยเกิน หนึ่งจุดห้า มิลนี่ถือว่าหนาหนาแล้วแต่อันนี้คือหนาส่วนมันมีส่วนที่คดเยอะก็หนาประมาณ สามจุดห้า น่าจะเป็นตอนช่วงเด็กๆอาจจะมีอุบัติเหตุคือโดยมาก
โดนลูกบอลครับโดนลูกบอลอัดอัด
แรงครับ
อ๋อ
มันก็เลยแบบแตกออกไปเนาะแล้วก็เลยทำให้กระดูกอ่อนมันโตผิดรูปเนาะทีนี้ก็แบบ
ค่ะ
<laughs> ยากจริงเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่มีการเหลาแกนกลาง <laughs> อันนี้จริงๆแล้วกระดูกแกนกลางใหญ่มากแล้วก็เหลาต้องต้องเหลาเพราะไม่งั้นมันจะมันบางแล้วคดเยอะเนาะแล้วก็ใช้ซี่โครงในการทำจริงๆตอนทำไปนี่ตกใจมากว่าทำไมมัน <laughs> โหดขนาดนี้
โหดมากนะคะ
ยากจริงเนาะเคสนี้ถือว่าบอกได้ว่ายากมากเนาะคราวก่อนเราเจอเคสแก้การแก้การคดแล้วคุณหมอทำอันทำมาคุณหมอทำมาแล้วนะแก้มาแล้วแล้วมันก็ยังไม่หายอันจริงการแก้แกนกลางคดต่อจากหมอท่านอื่นเนี่ยที่แก้แล้วเนี่ยจริงยากแต่ว่าเคสพี่ยากกว่า
ยากจริงๆค่ะ ค่ะ <laughs> คุณคือ The best ของคลินิกเรานะคะ
อันนี้คือยากจริง เออยากจริงสำหรับแกนกลางนะต้องบอกว่าถือเป็นขั้นสุดของของการแก้จริงๆเนาะแต่ว่าทำมาก็ก็ดีเนาะหายใจโล่งขึ้นมาก
ค่ะ
มันจะโล่งขึ้น
ครับเนาะ
ตอนนี้นอนหงายแล้วมันไม่กลนละ
ไม่กดเลยโอ้
ใช่
อ้าว
แก้
แต่แต่ก่อนถ้า
เดี๋ยวนะ
เรื่องนอน
นอนหงายมันจะกลนดังเพราะ
โอ้
เพราะว่ามันเหมือนข้างนี้มันจะแคบกว่า
ครับใช่
ข้างนี้หน่อย
ใช่จริงข้างข้างหน้าเนี่ยเวลาหายใจข้างข้างขวาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันแคบแต่ว่าข้างซ้ายแคบด้านในข้าง
ใช่
ใช่
ขวาแทบแคบเห็นด้านนอกนะครับ
ใช่ใช่
มันก็จะต่างกันอยู่หน่อยเนาะ
ใช่เวลาเพราะว่ามันโค้งแกนกลางมันโค้ง
ใช่ ใช่โค้งเยอะนะครับ
ก็เลยก็เลยมันมันทำให้ตรงฝั่งนี้แคบ
ครับเนาะ
ฝั่งนี้มันก็จะกว้างกว่า
อืม
ใช่เวลานอนก็จะมีกรนนะเห็นว่าเคสที่ที่แกนกลางคดเนี่ยถ้าเราเราก็จะทำสามารถทำให้คนไข้นอนกรนได้ด้วยนะครับเนาะทีนี้ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างในการทำจมูกทั้งแก้เรื่องแก้เรื่องของทางเดินหายใจที่แคบนะครับแล้วก็แก้เรื่องปัญหาการกรนแล้วสรุปว่าได้ประโยชน์ถึงสามอย่างเลยหล่อหายใจสะดวกไม่
ค่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนหน้านี้ผมจะไม่นอนหงายเลยนะแต่ว่าตอนเนี้ยต้องนอนหงายเพราะว่าทำแล้วพอพอนอนหงายปุ๊บถามเพื่อนที่ปกติแบบเวลานอนก็ถามว่าเออนอนกลนไหมบอกเพื่อนพวกบอกพวกบอกไม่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 กลนแล้วนะ
กรน ครับ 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 โอ้ เนาะ นะนี่ก็เป็นข้อดีมากเลยเนาะแล้วก็ทำจมูกไปน้ำหนักลง
โอ้น้ำหนัก
<laughs> หล่อขึ้นด้วย
ได้หลายอย่างเลยเนาะ
น้ำหนักลง
หล่อด้วยแต่แต่จริงบอกคนไข้คนไข้หล่อขึ้นมากจริงๆผมยังตกใจเพราะว่าคนไข้แบบเห็นดูจมูกมันดูเล็กเลยเนาะแล้วก็หน้าดูดูสลิมขึ้น
หล่อแบบครบลูป ใช่
นะครับรูปหน้ายาวขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับ
ข้อดีของการทำจมูกไปพร้อมกับเสริมคางนี่มียังไงบ้างนะคะคุณหมอ
คือคือเวลาที่เราทำจมูกแล้วปลายโด่งได้ได้ได้ระยะที่ดีอะครับมันจะทำให้คางดูสั้นลงไปนิดนึงอันนี้ก็พอเราเสริมคางด้วยนิดนึงเนี่ยจะทำให้ระนาบของหน้าเนี่ยในทั้งส่วนข้างด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยเห็นหน้าที่ยาวขึ้นแล้วก็รับได้ดีขึ้นนะครับรับกับจมูกนะครับทำให้
ค่ะ
curve ของสัดส่วนหน้าเนี่ยได้สัดส่วนที่ที่ดีที่สุดนะครับ
อืม เจ็บตัวทีเดียวหล่อทีเดียวเลยพี่เจมส์
ครับ ขาไม่ค่อยเจ็บเนอะ
นะคะ
ไม่ไม่ค่อยเจ็บเลยครับไม่ไม่ค่อยรู้สึกเลยเท่าไหร่
เออขาไม่ค่อยเจ็บ
เนาะค่ะไม่ค่อยรู้สึกตอนทำก็คือหลับสนิทพร้อมกันสองอย่างเลย
เนาะ ครับ ครับ
ใช่ใช่หลับมาก็ตื่นมาก็เสร็จแล้ว
ใช่ เนาะ
ใช่
ตื่นมาก็หล่อทรงจมูกเป็นเคนภูมิภูมิเลยนะคะ
หล่อเลยนะคะ
อันนี้ก็ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าปลายไร้ซิลิโคนนะครับ
เนาะ ค่ะ
จริงๆเนาะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีเคสไลฟ์สดอีกเรื่อยๆเนาะบางเคสเนี่ยไป open มาแล้วมันก็เป็นซิลิโคนทั้งตัวก็จะอันตรายก็จะต้องแก้บ่อยๆนะครับฉะนั้นเวลาที่เราคุยก็ต้องคุยถึงว่าปลายมันควรจะต้องเป็นซิลิโคน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะครับทั้งหมดนะครับ
ใช่ค่ะ คือคุณหมอช่วงนี้จะเจอเคสที่เคยทำ open มาแล้วเยอะมาก แก้เกือบทุกวันเลย แล้ว open ที่ทำมาก็จะมีหลายรูปแบบ
ครับ ใช่
มากๆนะคะเปิดมาเจอขาซิลิโคนเลยก็มีเยอะมาก
ใช่ ใช่เนาะก็จะแก้ยากแก้ง่ายเนี่ยจริงๆแล้วเราถ้าเกิดเราทำทำได้ดีตั้งแต่ต้นเนี่ยข้อดีก็คือจะทำให้
นะคะ
ทรงจมูกเนี่ยสวยแล้วก็จริงๆแล้วการต่อยอดก็ง่ายทำได้ไม่ลำบากจริงคนไข้ผ่านเวลาไปหลายปีก็อยากเปลี่ยนทรง
ค่ะ
นะครับเราจะเจอคนไข้ปัจจุบันตอนนี้เราก็มีเคส
ค่ะ
open ของตัวเองที่อยากเปลี่ยนทรงก็จะมาปรึกษาซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่าการทำครั้งแรกมาก
ใช่ ค่ะ
ขอขอขอย้ำนะครับว่ามาก
มาก
เออเพราะว่าเพราะการทำครั้งแรกเนี่ยมันทำเยอะครับแล้วก็เสียเวลาแต่การทำครั้งที่สองเนี่ยมันการการทำช่วงบนซึ่งจริงก็คล้ายๆกับการเสริมจมูกใหม่ นะครับหรือว่าการแก้จมูกเพียงแต่ว่าเป็นการแก้จมูกที่ต้องเข้าให้ถูกต้องนะครับโครงสร้างจมูกก็จะดีเหมือนเดิมแล้วก็ได้ทรงที่สวยหล่อนะครับแล้วก็ดูดีแต่ว่าเปลี่ยนสไตล์เข้ากับแฟชั่นในแต่ละยุคนะครับซึ่งตอนนี้บอกว่าหลายๆเคสที่ทำไปสิบปีก็เราก็มีมาเปลี่ยนที่ทำ open ไปแล้วมาขอแก้ทรงก็คือทำนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เนาะห้าปีก็มีงั้นเราก็บอกว่าเรื่องของความชอบของจมูกเนี่ยมันเป็นเรื่องของความนิยมเนาะในแต่ละช่วงเนาะ
ใช่ครับใช่เนี่ยตาม
มันเป็นเทรนด์เนาะ
เนาะ ใช่เป็นเทรนด์
ตามยุคสมัย
เนาะถามว่าจริงๆแล้วคนไข้หล่อมากไหมสวยมากไหมหล่อและสวยมากครับเพียงแต่ว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เทรนด์ตอนนี้เป็นแบบจมูกทรงนี้เทรนด์ตอนนี้เป็นจมูกทรงนี้ก็ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ยังได้จมูกที่ ปลอดภัยไปตลอดไม่แก้ก็อยู่ได้ตลอด
ใช่ค่ะ
นะครับนะโอเค
มันอยู่ที่เทรนนะคะ
ฝากไว้นะครับแล้วก็นี่ก็ยินดีกับใครด้วยเพราะว่าทำแล้วสมบูรณ์แบบก็ออกมาแล้วก็ดีมากนะครับ
เป็นความภาคภูมิใจของเราจริงๆนะคะ
ครับ
<laughs> ใช
โอ้คน่ไข้ดูดีจริงๆครับต้องบอกเนาะอยากให้เจอตัวจริงเลยหล่อแบบผมใจสั่นเลย
เนาะ ใช่ค่ะ โอ้ย
นี
อยากหล่อบ้างจ่ริงๆนะอยากหล่อบ้างแต่ไอ้สาวเขาทำจมูกให้ไม่ได้ อยากกรีดเองแต่มันยากไป
อยากกินเองแต่ไม่ได้นะคะ หมอจะลงมีดตัวเองไม่ได้นะคะ
นะ ยากไปเพราะว่าบางจุดเราเย็บไม่ได้แน่ๆนะ
นี่นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอกันมากๆเลยที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ
ครับผม ครับผมอ่าครับ
เดี๋ยวมีเคสต่อด้านบนแล้ว
ครับครับ
อ่าค่ะ
นะคะคุณหมอกันขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เจมส์กันต่อ อ่า พี่เจมส์ขารู้จักคุณหมอกันได้ยังไงคะ
ตอนแรกเอ่อ น้าน้าบอกให้เข้ามาดูผมก็เลยเข้ามาดูในแล้วก็ดูในใน Facebook
ค่ะ ก็ดูใน Facebook เนาะ แล้วก็
ใช่ครับ
พี่เจมส์อ่ะจะเป็นคนโทรเข้ามา แล้วก็ตัวแอดมินนี่แหละเป็นคนรับสายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุยข้อมูลวางแผนกันตั้งแต่แบบแรกเลยเนาะพี่เจมส์เนาะว่าพี่เจมส์พี่เจมส์ทำอะไรบ้างนะคะ
ใช่ใช่สอบถามมา
เราก็ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง พี่เจมส์ก็มีการวางแผนล่วงหน้าไว้ละ ก็คือแบบแกมีความมั่นใจเนาะ จากในการคุยในโทรศัพท์น่ะ แกดูมั่นใจในตัวคุณหมอกันอยู่แล้วเลยนะคะ แล้ววันที่มาปรึกษาคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะพี่เจมส์
ก็ปรึกษาว่าจะทำกระดูกแกนกลางคดเนี่ยทำได้ไหม แล้วทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับใช้ซี่โครงหรือว่าทำยังไง ก็ แล้วผมก็ดูแล้วก็ รู้สึกว่าต้องใช้ซี่โครงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ก็ก็มาถามเพื่อความมั่นใจอีกทีหนึ่งหมอก็บอกว่าก็ใช้ซี่โครงแล้วก็ปรับกระดูกแกนกลางที่คดให้มันตรงกว่าเดิม แล้วให้มันก็ดูดีกว่าเดิมอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยตัดสินใจมาทำ
ค่ะ เนาะ
แต่ตอนแรกก็ว่าจะทำก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่ว่าช่วงโควิด
อ๋อใช่ติดในเรื่องโควิดเนาะ
ไม่ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าเพราะว่าติดงาน
อะไรคือ point หลักสำคัญที่ทำให้พี่เจมส์ตัดสินใจแล้วเลือกที่จะทำกับคุณหมอกันคะ
เพราะว่าพอดูไลฟ์สดแล้วก็ลองเอามาเปรียบเทียบดูกับหลายๆที่ก็ ก็เลยตัดสินใจที่นี่เพราะว่ามันก็ดูทรงผู้ชายคนอื่นที่ทำบ้างก็ดูแล้วมัน ชอบทรงทรงนี้ทรงนี้หมอคนนี้ทำทรงนี้แล้วอยากให้มัน ได้ได้เป็นแบบคล้ายๆแบบนี้ก็เลยมาทำที่นี่ครับ
อืม
ก็คือสไตล์คุณหมอกันเนี่ยเป็น made to order
ใช่ใช่
ลูกค้าอยากได้แบบไหนเนี่ยก็คือให้ request บอกคุณหมอแล้วก็ปรับเข้ากับรูปหน้าเนาะ ไม่ได้แบบทุกคนเข้ามาในคลินิกแล้วออกไปเป็นบล็อกเดียวกันหมดเลย
ค่ะ
นะคะ ทุกคนเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองตามความชอบของตัวเอง
ใช่ผมเลือกเอ่อทรงของเคนภูมิภูมิ
ใช่ค่ะ
อ่า request ไปว่าเอาทรงนี้ก็ทำมาเป็นทรงนี้
บอกเลยว่าเหมือนมากๆนะคะไม่เชื่อลองแคปด้านข้างสุดนะแล้วไปหารูปเทียบตาม reference ใน Google เอา
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าเหมือนมากๆนะคะทรงสวยมากๆเลย
ใช่ ใช่แล้วค่ะ คือหล่อขึ้นเป็นกองเลยนะคะ พี่เจหนูถามอีกคำถามหนึ่ง ถ้ามีคนบอกว่าคุณหมอกันน่ะทำจมูกแพงทำหน้าแพง พี่เจมจะมีอะไรบอกกับเขาไหมคะ
ก็ เพื่อเหมือนกับมันก็เป็นการลงทุนอย่างนี้นะครับลงทุนซื้อรถลงทุนซื้ออะไรทุกอย่างก็กับลงทุนให้ตัวเองผมว่าถ้าซื้อรถได้ก็ต้องซื้อจมูกให้ตัวเองได้
อ่า
เพราะมันหล่อขึ้น
ถูกต้องเนาะ
ครับ ง่ายๆครับ
เพราะหน้าเราก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิต
หน้าเรา หน้าเราเป็นของเราอยู่กับเราตลอดชีวิตไอ้รถอะขายไปซื้อมาก็ราคาถูกลงเรายังรับได้เลยเราทำลงทุนเพื่อตัวตัวเองทำไมต้องทำไม่ได้
นี
อืม่
คำคมประจำวันนี้เลยนะคะสุดปังมากๆเลย
สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะเป็นเคสสิบสี่วันเนาะพี่เจมส์เนาะเพิ่งถอดเฝือกวันนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่าอาการเจ็บช้ำหรือว่าเขาเรียกว่าการดูแลตัวเองบางคนกลัวว่าซี่โครงก็เจ็บแล้วทำคางไปอีกมันเจ็บขนาดนั้นไหมคะพี่เจมส์
ตอนทำก็ไม่เจ็บนอนหลับสบายเลยครับก็การดูแลก็แค่ซี่โครงก็จะมีแค่แค่เจ็บตอนไอแค่นั้นเองแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ตอนลุกขึ้นก็เจ็บนิดหน่อยแต่ตอนทำไม่รู้สึกเจ็บเลยก็
ค่ะก็หลับสนิทเลยเนาะ
ส่วนจมูกก็ทำแผลปกติก็จะแค่ตอนสามวันแรกที่ว่าเขาใส่ใส่ที่อุดจมูก
ค่ะ
แพ็คจมูก
ไว้แพ็คแพ็ค
แพ็คจมูก
เนาะ
จมูกไว้
ไว้
ก็แค่จะหายใจไม่สะดวกแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
อืม
ช่วงสามวันแรกเนาะพี่เจมส์เนาะ
แล้วมันก็ ช่วงสามวันแรกหายใจไม่สะดวกแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำแผลเองอะไรเองก็ก็ปกติครับไม่ได้เจ็บอะไรครับ
อืมดูแลง่ายกว่าที่คิดอีก
อ่า
ก็ดูแลง่ายก็
เนาะสุดยอดเลย
ไม่ไม่ไม่น่ากลัวเหมือนที่คิด
อืม
แต่แต่ตอนทำทำอันแรกที่ว่าไม่ได้ open นะเจ็บกว่าเพราะว่า
เป็นยาชาใช่ไหมคะ
ตอนนั้นฉีดยาชาเจ็บแต่ตอนทำแบบ
อืม
open มันหลับแล้วมันไม่ได้ตอนตอนฉีดยาชาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะผมยังไม่รู้เลยผมหลับตอนไหน
อืม <laughs> นับหนึ่งไม่ถึงสิบเนาะ
ตื่นมาตื่นมาก็หล่อเลยใช่ไหม
ไม่รู้ด้วยว่าโดนฉีดยา
อืม
งง
เนาะคุณหมอมือเบาแล้วก็เราทำงานกันแบบมืออาชีพจริงๆนะคะอ่า
ใช่ค่ะ และเห็นผลลัพธ์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะครบสิบสี่วันแล้วได้เห็นจมูกตัวเองสดชัดๆครั้งแรก
ก็ดูดีขึ้นก็ภูมิใจ
เนาะ
ภูมิใจเนอะหล่อขึ้นเนอะ
เขายิ้มตลอดเลยนะ
พี่
แต่ว่าคนคนในรูปไม่ไม่ใช่ผมใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วคนนั้นอ่ะเขาไปแล้วนะเขา
ไม่ใช่แล้ว พี่
โอเค
กลับบ้านไปแล้ว
ชายคนนี้คือพี่ชาย
พี่ชายอ่าหล่อขึ้นเยอะเลยหน้าเขาดูฝรั่งขึ้นนะคะคุณการ์ตูนถามมาว่ากี่วันแล้วคะใครจะเชื่อคะสิบสี่วันเท่านั้น
สิบสี่วันทางจมูกนะคะโอเพนเนอะอืมใช่ค่ะ
และเสริมคาง ใช
ก็น่าจะ
่
รอให้ยุบบวมให้มันเข้าที่กว่านี้อีกครับ
ใช่ตอนนี้ที่ซี่โครงอะแปะพลาสเตอร์อยู่ไหมคะพี่เจมส์ไม่ได้แปะนะ
มันก็จะ ไม่ไม่ได้แปะ
ขอดูแผลซี่โครงนิดนึงได้ไหมคะโอ
นี้่
ยหืมใจจะวาย <laughs> ตกใจถ้าเปิดเสื้อมาก
<laughs> โอเคค่ะ
ใจจะวายขอบขอบคุณค่ะพี่เจมส์
โอเคค่ะ นี่คือแผลสิบสี่วันเท่านั้นนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แอดมินขอไม่ปรึกษาเลย
ขอไม่ปรึกษาเลยตกใจ
ไลฟ์สดจริงๆนะคะ
ค่ะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เลียวมากตกใจ
อ่า บอกเลยว่าผลลัพธ์ของแต่ละเคสเนี่ยเราไม่มีเมคนะเราโชว์ให้ดูกันสดๆอย่างแผลเมื่อกี้เราก็โชว์ให้ดูกันสดๆเนาะเพิ่งทำ
ใช่ ค่ะ
ใช่ใช่ไม่ได้รู้เลยว่าจะไลฟ์สด
ใช่เขาไม่ได้เตรียมตัวมาเลยใช่ค่ะ
ปกติพูดไม่ค่อยเก่งครับ
เอ
นี
อ่ จ
แต่เขาพูดเยอะอยู่นะวันนี้เขาภูมิใจไง
ใช่ คือมีความมั่นใจมากขึ้น
ใช
ถูกต้องนะคะอ่าให้พี่เจมส์ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าถ้าใครกำลังลังเลศึกษาข้อมูลอยู่ทำไมต้องเลือกที่ธีรธรคลินิกคะ
่
ก็อย่างผมก็ทำเลยครับเพราะว่าเอ่อหมอก็อย่างที่เห็นนะครับก็เรามั่นใจแล้วก็เลือกคลินิกแล้วก็ศึกษามาแล้วก็อ่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ามีสัญญาแพทย์สัญญาแพทย์สัญญาแพทย์มา
ดูแลเรื่องการหลับของพี่ด้วย
อ่
ใช่
นะคะอ่าโอเค
า
แป๊บนะพี่เดี๋ยวไลฟ์สดอยู่
<laughs> สดกว่านี้ไม่มี
เดี๋ยวโทรกลับ
เรียวจริงๆนะคะ
อีกแล้ว <laughs> อันนี้เร็วมากนะยังไงวันนี้ขอบพระคุณพี่เจมส์มากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนครบหนึ่งเดือนเรามาดูกันว่าจะหล่อขึ้นกว่านี้อีกกี่เท่าอ่า
ค่ะ ใช่
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เจมส์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ